ນີ້ເຊຟມາບອຍເນາະ
ເຮັດ บ่เป็นนะ
ຊອຍພິກ ເຊຟຄັບຕົວນີ້ ພວກໂຮງຮຽນມາກິນໄອ້ພວກນີ້
ตัวเมียมึง
<laughs> ໂອ້ ເພິ່ນຊີມແນ່ ຄຳໃຫຍ່ໆພຸ້ນນະ <laughs> ເອີ <laughs> ຊີມກ່ອນແລ້ວຕັ້ງນີ້ ພວກນີ້ເຮັດບໍ່ເປັນວ່ານັ່ງຕາກິນ <laughs>
เอาบักฮากูก็เอา มามึงขาย
ນີ້ ຄົນເຮັດເປັນນີ້ເຂົ້າມາ ນີ້ຄົນເຮັດເປັນເຂົ້າມາ ເຂົາຊອຍ <laughs> ເຂົາຊອຍຊີມກ່ອນໝູ່ໂລດນີ້
ชอบกินเหรอ
มันก็ใส่พริกน้อยนะบ่
ຫື ມັນບໍ່ເຜັດເພິ່ນວ່າ
ปาดได้ปะฮะ
เนี่ยสิซอยให้
โอ้ย
ແຈ່ວເນັ້ນໆເພິ່ນວ່າ
สีมือขาดซะบ่ซีเจียวก่อน
ຊີມ
โอ้ย
จะมีคนปิด
โอ
ອືມ ສຸ ດຍອດນະເພິ່ນວ່າ
้
ใส่ถุงใหม่ได้ด้วย
ແຈ່ວນີ້ໃສ່ຖົງ <laughs> ໃສ່ຖົງໄງຮະ
เจียวย่างบ่ โอนไปเลย30
ໂອເຄ
มึงนี่บอกปืนมัน
เฮ้ย
ເຮັດດີເຊຟເຮົາ ປີ້ງນີ້ເພິ່ນວ່າເອົາແບບໜ້າຕົວເອງ <laughs> ເພິ່ນວ່າ
เอา
ເອົາແບບຄົນປີ້ງເດ້ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍ
โอ้ยอย่าดำเว้ย พี่ถามว่าเอ๊ะ
ເຮັດ ມັນເປັນຫຍັງກໍຄັນປີ້ງໃໝ່ນີ້ມັນເປັນຫຍັງກໍວ່າໂຕ ມັນຊິເປັນອີຫຍັງກໍເພິ່ນວ່າແມ່ນມະເຮັງນະບໍ່
คือเขาคุณย่างเงี้ย
อ๋อนี่นะนี่นะ
ເອົາອອກຕິ ຕົວໃດມັນໃໝ່ເອົາອອກຕິ ໂອ້
ดูบาบาบาบอยู่ไว้ซ้ำ
ເອີ ເຮົາກໍຍົກຂຶ້ນກ່ອນ
โอ้ยบอกเห็ดเป็นตัวบ่เห็ด
มึงงูครับ
ນີ້
ไม่ก็ได้ เอา
ໂອ້ຍ ເອົາມືນະຈັບໂດດ ໄຟໝອດເດີ້ໄຟ <laughs> ເອົາຂີ້ເຖົ່າປຽກໃສ່ໄດ້
จับมึงครับ
นี่กูก็จะ
นำ
เอาเจ้าชิดูแล้ว
ເຮັດດີ
มันเท่าไรวะเต่านี่เว้ย
ພໍເຫັນເດ້
เก็บเงินไว้ซื้อเต่าใหม่เว้ย
<laughs> ພໍ ເຫັນເລີຍ
ถ่าย
แต่มวยที่เห็นในปากหมอมวยยี่
ເຮັດ ສາຍສີມເຮົາ ນີ້ ພະແນກສີມ ເຮັດ ເຮັດ ດີ
เอาไทยเอากันอีกอะ
ຖ່າຍໄວ້ນີ້ຜົມບໍ່ໄດ້ເບິ່ງບັດຈັ່ງໃດວ່າກິນໜ້ອຍຜູ້ນັ້ນກິນໜ້ອຍຜູ້ນີ້ກິນຫຼາຍ
ย่างเขาโอนเขาจะได้
<laughs> ນີ້ຄຳໃຫຍ່ໆເພິ່ນວ່າ ເຮັດ <laughs> ຖ່າຍໄວ້ໃຫ້ມັນເບິ່ງ ຜູ້ໃດກິນຫຼາຍຜູ້ໃດກິນໜ້ອຍມັນຊິວ່າ ນີ້
แล้วมันตอนไหนซอย
ນີ້ ຝ່າຍປີກເຮົາ
ยิ้มเลยนะใครคลิปซื้อยิ้มนะ
ເຮັດດີ <laughs> ຕັ້ງນັ້ນເອົາເມືອນຳເພິ່ນວ່າ ນ້ອງຢູ່ເຮືອນເພິ່ນວ່າ
มา
<laughs> ມາຢູ່ເຮືອນ ມາຫາຍັງກິນຮອດຜັກ ແຈ່ວກໍກິນ ເອີ <laughs> ມາກິນແຈ່ວບໍ່ຄັບ
เมื่อนางไปพอดี
จอกเราก็ไม้มาดิ
อืม
ກີ້ນ້ອຍຕີຂີ້ມາຫັ້ນ ມາບັກໄກ່ນີ້ບໍ່ ເອີ້ນໝູ່ມາແຕ່ໄກ ຊື້ທໍ່ຂີ້ມາປີ້ງໃຫ້ກິນ <laughs>
โอ้ยไม่ไง ยายยายหาแนวมาเช็ดมือเนี่ย
โอ้มันขี่รถมาเองเนี่ยมันเขียนมันไปเรื่อยประมาณนั้น
หาแนวมาเช็ดมือเนี่ยยาย
ไปใส่หรือเปล่า
ยายซื้อเบียร์ให้แน่ เตะปากกูด้วย โอ้ยยำกูดื้อมาเลยซึ่งว่าแล้ว
นะ <laughs> โมเมนต์เนาะมันเป็นแผนกูว่าแล้วมันเป็นแผน สายตูดตัวจริงเลยนี่
ทุกอย่าง
<laughs> เป็นหัวเกี่ยมสิเมื่อไหร่ก็แต่มูเห็นก่อนนี่
โอ้ ตะวันนะ
ตัวตึง
เปิดประตูตัวนี้
เจียว อันตอนนี้พอเจ้าได้นี่ เออ
ไปเดียวได้บอดถวยมาทำ
เอาเนี่ยอะไรมันเบิดได้จริงเอาตัวนี้ลง
กินข้าวกันได้
อ่ะกินข้าวไม่กินข้าวมันกันเลยอ่ะอยู่ว่าเที่ยงมันมาเนี่ยติ
มามามา
มามาถวยจะนำบ้ามานะ
ตะแคงกันยับตะแคงกัน เบิดตัวนี้ก่อนจะเอาถ้วยตัวนี้มา
แนวเอาบอยเพียวกับซ้อมบอนังเลย เอามาหินที่ลำไยเนี่ยแก่ข้าวลำไย
คนก็แข่ง
โอ้ยมัน
ที่เขาแต่งไงครับ เอาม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 า
เออนี่
รอยนี่กูเอาของไหนดี
เอาถ่าย
โอ้เจ้า
มั้ย
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยก่อนนะ
ทายก็เจ้าทายมันเบิดฟ้า
ถ่ายถ่ายถ่ายไหมถ่ายไหม
ถ่ายเอาไว้
ถ่าย
ถ่ายมันหมดเลย
อืม เบาเหินเลย เห็นดิ คำใหญ่ๆมั้ง
นับมาสีอะไร โอเค แอมเจน ที่สีน่ะ
เราใหม่ไปยังเปลี่ยนไว้เนาะ
สอยไปเท่าไรกับพ่อเนาะเอาบ่อย
ทางกูที่ยางก็ต้องบอกกูแบบ
เพิ่นบ่ให้กินได้นะเพิ่น
นี่มันปรุงไว้สิ
ปงไว้ซื้อเอาแม่เขาจะกล้ากินเพิ่นว่าเอาแม่เพิ่นว่า
กัน
เอาแต่แม่เพิ่นว่า
มาจ่ายเขานี่
<laughs> เออมันจ่ายข่อยลงไปว่าน้ำข่อยไม่ลงข่อยได้ดิหากข่อยบ่ได้กินซ้ำ บ่ซื้อมาให้เพิ่น ข้าว
กินน้ำหวานนี่จองหาพัน
เสียเอิญดาวเมีย ถ้าดาวมันมีบัตรบอก
อืม
ນີ້ພະແນກຊອຍເຮົາກໍຊອຍໄປເລື້ອຍໆເນາະ ຊອຍໄປຈັ່ງໃດກໍບໍ່ພໍກັນວ່າຊັ້ນ. ໄອ້ນ້ອງເຮົານັ່ງຖ້າກິນ <laughs> ໂອ້ ແນມມາຢູ່ ໄອ້ນ້ອງວ່າ ຊອຍແລ້ວລະບໍ່ ເພິ່ນວ່າ. ຕອນນີ້ໝໍຄຳຊອຍມາ ຊອຍເທົ່າໃດກໍກິນເບິດເພິ່ນວ່າ. ລອບສຸດທ້າຍເດີເພິ່ນວ່າ ລອບສຸດທ້າຍແລ້ວເພິ່ນວ່າ ພາກັນສວບວ່າຊັ້ນ. ເຮົາກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິดตาม ເພື່ອເປັນກຳລັงໃຈໃຫ້ເຮົາເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ນີ້ກໍຄືມີແຕ່ພວກທີ່ວ່າໂຕນຮຽນມາ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນ ເລີກຮຽນແລ້ວ ພາກັນມากินข้าวร่วมกันเนาะ ພວກ